ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปดูแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผม พี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม ครับ เนี่ยเป็นเหรียญ หล่อเจ้าสัวนะผมเนี่ยพิมพ์พระพุทธชินราชนะผมเนี่ยมงคลทรัพย์นะผม เนี่ย ของหลวงปู่บัวนะผมเนี่ย ถามโกนะผมเนี่ยแห่งวัดศรีบุรพารามจังหวัดตากนะผม เนี่ยออกปี60นะผมเนี่ยแจกในพิธีนะผม เนี่ยเป็นเนื้อทองผสมนะครับสวยมากนะผมเนี่ยมีน้ำทองวิ่งนะผมเนี่ย เนี่ยเป็นเนื้อทองผสมนะผมเนี่ย พี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยสวยมากนะผมเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นเนี่ย ยันอกเรานะผมเนี่ยมงคลทรัพย์นะผม เนี่ยต่อโค้ดเนี่ยอกเรานะผมเนี่ย ฐานก็ นี่เป็นยันนะผม เนี่ยอันนี้เป็นน้ำทองนะผมเนี่ย พี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย หลวงปู่บัวนี่ท่านก็มีความเชี่ยวชาญนะผมเนี่ย เกี่ยวกับวิทยาคมและเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว ภาคตะวันออกนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ย พี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ย เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะผมเนี่ยครับหลวงปู่บัวถามโกนะผมเนี่ย แห่งวัดศรีบุรพารามจังหวัดตากนะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่190 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพี่น้าในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ ข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญเสมาหน้าเลื่อนนะผมเนี่ยครับหลวงปู่ทวดนะผม วัดทรายทองนะผมเนี่ยครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะผม เนี่ยครับหลังเจดีย์นะผมเนี่ยปี58นะผม เนี่ยที่ระลึกในงานผูกพันธสีมานะผมเนี่ยปิดทองฝังลูกนิมิตนะผม เนี่ยวัดทรายทองนะผมเนี่ย เนี่ยสวยๆเลยนะผมเนี่ย เนี่ยเป็นเหรียญเสมาเลื่อนนะผมเนี่ยหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะผม เนี่ยด้านหลังก็เป็น เนี่ยเป็นพระธาตุนะผมเนี่ยรุ่นเงินทองมั่งมีสีสุขนะผม เนี่ยอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชปี58นะผม เนี่ยในงานผูกพันธสีมานะปิดทองฝังลูกนิมิตวัดทรายทองนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเหรียญสวยๆเลยนะผมแต่นี้ก็แบ่งปันที่150 บาทพร้อมส่งนะผม ครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับข่าวไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ สักครู่นะครับ เป็นรูปหล่อนะผมเนี่ยครับโบราณนะผมเสาห้านะผม ของหลวงพ่อสวงนะผมเนี่ยครับวัดบางขุนนนท์กรุงเทพนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ ใต้ฐานก็ต่อโค้ดนะผม เนี่ยเป็นหล่อโบราณนะผมเนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับน่าจะเป็นเนื้อ เนี่ยเป็นเนื้อนวโลหะนะผมเนี่ยครับ เป็นหล่อโบราณนะครับเนี่ยหลวงพ่อสวงนะผม สายลูกศิษย์ลูกหาน่าจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยประกันแท้ทุกองค์นะผม เนี่ย วัด บางขุนนนท์กรุงเทพนะผมเนี่ยครับเนี่ยเป็นคราบขี้เบ้านะผมเนี่ยครับ เนี่ยบางขุนนนท์นะผม เนี่ยใต้ฐานก็จะต่อโค้ดนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเสาห้านะผมเนี่ยครับ พี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยเป็นรูปหล่อโบราณนะครับเนี่ย หลวงพ่อสวงวัดบางขุนนนท์กรุงเทพนะผม องค์นี้ก็แบ่งปันที่150 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันครับเนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม ครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ150 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นพระ ผงพิมพ์ขุนแผนนะผมเนี่ยเป็นพระขุนแผนนะครับ เนี่ยหลังตะกรุดสามกษัตริย์นะผมเนี่ยครับ อันนี้ไม่แน่ใจที่นะครับแต่ประกันแท้นะผม เนี่ย พี่ที่รู้จักสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเป็นคล้ายเนื้อผงผสมว่านนะผมเนี่ยดูมวลสารนะผม เนี่ยฐานก็เป็นกุมารทองนะผมเนี่ยครับ เนี่ยสวยนะผมเนี่ยแกะพิมพ์นะผม เนี่ยด้านหลังก็เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะผม เนี่ยครับ เนี่ยดูมวลสารนะผมเนี่ยครับ พี่นะคนไหนใจที่รู้จักนะครับสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยสวยนะผมเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้ก็แบ่งปันที่150 บาทพร้อมส่งนะผม ครับพี่น้าเนี่ยใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าเนี่ยใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม